กราบเรียนท่าน ประธานรัฐสภาที่เคารพครับ ผมอุดมเดชรัตนเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ขอเสนอร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ. โดยมีหลักการและเหตุผลดังนี้หลักการ แก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยดังนี้ 1. กำหนดให้รัฐสภาเป็นผู้ให้ความเห็นชอบสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญประเภทที่เสนอโดยสภาของสถาบันอุดมศึกษา องค์กรภาคเศรษฐกิจสังคมและภาคเอกชนเพิ่มเติมวงเล็บ ที่ 17 ของมาตรา 136 2. กำหนดให้สภาร่างรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่และกำหนดให้ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งออกเสียงประชามติว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญ เพิ่มเติมหมวด 16 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในมาตรา 291/1 ถึงมาตรา 291/16 เหตุผล โดยที่รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 มีบทบัญญัติหลายประการที่ไม่สอดคล้องกับหลักการประชาธิปไตย ไม่ส่งเสริมระบอบพรรคการเมืองทำให้ระบบพรรคการเมืองอ่อนแอเกิดความไม่มั่นคงและต่อเนื่องในการบริหารราชการแผ่นดิน กระบวนการได้มาซึ่งองค์กรที่ใช้อำนาจอธิปไตย และการได้มาซึ่งบุคคลในองค์กรอิสระต่างๆขาดการเชื่อมโยงกับอำนาจของประชาชน และขัดต่อหลักความเป็นประชาธิปไตยไม่มีระบบการถ่วงดุลอำนาจขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญทำให้เกิดความเสียหายต่อระบบอำนวยความยุติธรรมกับประชาชนส่วนใหญ่ เปิดช่องให้มีการเลือกปฏิบัติเป็นสองมาตรฐานและมีการใช้ดุลพินิจที่เกินขอบเขต ท่านประธานที่เคารพครับ ปัญหาทั้งหลายทั้งปวงดังกล่าวเป็นผลมาจากกระบวนการได้มาซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย มิได้เป็นไปตามหลักการของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่อำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชนแต่เป็นรัฐธรรมนูญที่สืบทอดจากอำนาจการกระทำ รัฐประหาร อันเป็นการได้อำนาจการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิธีทางที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ทำให้เกิดผลกระทบต่อการบริหารราชการแผ่นดิน บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญบางมาตราเอื้อให้เกิดการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมเกิดความไม่เท่าเทียมกันของคนในสังคมก่อให้เกิดความแตกแยกในหมู่ประชาชนจนเกิดความแบ่งฝักแบ่งฝ่ายจึงเป็นการสมควรที่จะจัดให้มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ที่มีความเป็นประชาธิปไตยทั้งกระบวนการจัดทำที่ให้ประชาชนมีส่วนร่วม และให้ความเห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญและเนื้อหาของรัฐธรรมนูญอันจะส่งผลให้ประเทศชาติมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขโดยแท้จริงกล่าวคือ อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย การปฏิบัติหน้าที่ของรัฐสภา คณะรัฐมนตรีศาลตลอดจนองค์กรตามรัฐธรรมนูญและหน่วยงานของรัฐมีความเป็นนิติรัฐโดยสมบูรณ์ให้ความคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนโดยเสมอภาคเท่าเทียมกันและใช้อำนาจเป็นไปตามหลักนิติธรรมอย่างแท้จริงจึงจำเป็นต้องตรารัฐธรรมนูญฉบับนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ สาระสำคัญ ของร่างรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่พ.ศ.ซึ่งโดยหลักการ แล้ว ในส่วนที่ร่างของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจำนวน 275 คนที่ได้ลงลายมือชื่อแล้วก็ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญในครั้งนี้เราเพียงแต่ขอแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 291 โดยเพิ่มเติมหมวดที่ 16 การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ในสาระสำคัญก็คือว่าให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญประกอบไปด้วยสมาชิก2ประเภทคือประเภทที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนโดยตรงโดยกำหนดให้จังหวัดละ1คนและประเภทที่มาจากการคัดเลือกโดยที่ประชุมของรัฐสภาแห่งนี้ซึ่งผ่านกระบวนการคัดเลือกจากสภาสถาบันอุดมศึกษาจำนวน 22 คนโดยสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญทั้งสองประเภทจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้บัญญัติไว้ ในขณะเดียวกัน ให้คณะกรรมการการเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการในการจัดเลือกตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญประเภทที่มาจากการเลือกตั้งให้แล้วเสร็จใน 90 วัน นับตั้งแต่วันที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้มีผลบังคับใช้และ ให้สภาสถาบันอุดมศึกษาคัดเลือกผู้เชี่ยวชาญและผู้มีประสบการณ์เพื่อเสนอให้เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญแล้วเสนอให้รัฐสภาเพื่อพิจารณาคัดเลือกให้เหลือจำนวน 22 คน โดย ในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ ให้สภาร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีองค์ประกอบมีประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ1คนมีรองประธานสภาร่างรัฐธรรมนูญ1หรือ2คนและได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์รวมถึงอำนาจหน้าที่และผลตอบแทนของประธานรองประธานและสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291/9 ถึง 291/10 ซึ่งได้กำหนดไว้ในสาระสำคัญ ประธานที่เคารพครับในการทำ ร่างรัฐธรรมนูญให้สภาร่างรัฐธรรมนูญนั้นทำให้แล้วเสร็จภายใน 180 วัน กำหนดให้มีการรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญรวมถึงข้อกำหนดข้อห้ามในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญซึ่งระบุไว้ในมาตรา 291/11 ท่านประธานที่เคารพครับการที่ประเทศไทยซึ่งวันนี้เป็นที่ยอมรับกันว่าเป็นประชาธิปไตย จะมีรัฐธรรมนูญที่มาจากพี่น้องประชาชน จะมีรัฐธรรมนูญที่มีสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากพี่น้องประชาชนนั้นผมเชื่อเหลือเกินว่าเป็นความสวยงามของระบอบประชาธิปไตย เราอย่าได้ไปคิดกังวลกับสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่พี่น้องประชาชนจะใช้สิทธิ์ในการที่จะเลือกตัวแทนของเขาเหล่านั้นเข้ามาใช้อำนาจในการร่างรัฐธรรมนูญอย่าไปกังวลในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นครับผมเชื่อเหลือเกินว่าสิ่งที่ ผู้ที่จะมาเป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญจะทำหน้าที่ของเขาให้ถูกต้องตามหลักนิติรัฐในตามหลักนิติธรรมแล้วผมเชื่อว่าเขาเหล่านั้นคงจะมีความตั้งใจทำสิ่งที่เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศชาติทุกๆคนนั้นมีที่มาแล้วก็มี สถานะของตนเองผมเชื่อเหลือเกินว่าการที่สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญที่มาจากพี่น้องประชาชนก็จะมีความภาคภูมิใจไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าท่านทั้งหลายที่นั่งประชุมอยู่ในสภานี้ซึ่งก็เป็นตัวแทนจากประชาชนเช่นกัน ด้วยเหตุผลสาระสำคัญที่ได้มีโอกาสนำเสนอในครั้งนี้ผมและสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรจำนวน 275 คนจึงได้เสนอแก้ไข รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมจากที่พศมาณโอกาสนี้หวังว่าจะให้ท่านสมาชิกรัฐสภาทุกท่านได้ให้การสนับสนุนแล้วก็ให้ข้อโต้แย้งในสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการที่จะให้สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้นำไปใช้ปฏิบัติในกรณีที่จะได้มีโอกาสร่างรัฐธรรมนูญในโอกาสต่อไปครับต้องขอกราบขอบคุณท่านประธานด้วยความเคารพครับ